สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวโดยมีเนื้อหาดังนี้ล่าสุดอีนาตอดิ้นรนไลฟ์สดเรื่องไม้ตะเคียนบ้านลุงพลอยากให้กรมป่าไม้มาตรวจสอบมึงบ้าเหรอฮ่าฮ่าฮ่าไม่ใช่ไม้เถื่อนอีดอกสติเขาคงมาตรวจสอบให้มึงหรอกไม่ใช่ไม้เถื่อนซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นโดยคุณจักรีนะครับได้มาคอมเมนต์ไว้อีกว่าไลฟ์สดไม่พูดถึงเรื่องการลบคลิปเลยนะฮ่าฮ่าฮ่า เรามาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตนะครับคนแรกบอกว่า คนบ้าน่ะคิดได้แต่หาเรื่องคนอื่นร้อนรนจนนอนไม่ได้แล้วมั้งคนมานะครับบอกว่าอิจฉาออกหน้าออกตาจ้องแต่จะหาเรื่อง ยิ่งอิจฉาลุงพลลุงพลก็ยิ่งได้ดีขึ้นไปอีกคนมานะครับบอกว่าโอ้ยนอคือแขวะไปทั่วแท้นอคนมานะครับบอกว่า มายุ่งไรกับลุงจริงๆนะกัดไม่ปล่อยเนาะคนมานะครับบอกว่า ลบหลู่นักเดี๋ยวก็ตายเร็วหรอกคนมานะครับบอกว่า ผีเริ่มเจาะปากมันเรื่อยๆแล้วคนมานะครับบอกว่าฮ่าฮ่าระดับไหนวะเนี่ยถึงได้คิดได้ขนาดนี้จะว่าไปอยากให้กรมวัตถุไวไฟไปตรวจสอบแรงไฟลิษยาในตัวแตรดกรมนะครับบอกว่าป่าไม้จะไปขอหวยแล้วจะจัดรถแห่แตรแตร่แตรแตร่ไปเต้นไหมอ่ะป้าจะคอยดูแบ่งความโง่เหลือไว้ให้คนอื่นบ้างนะไอ้หนูคนมานะครับบอกว่าข่าวดังขนาดนี้น่ะถ้าตรวจสอบเขาก็ทำกันนานแล้วล่ะสองร้อยคิดได้แค่นี้คนมานะครับบอกว่าบ้าจริงแล้ว คนมานะครับบอกว่าถ้ากรมป่าไม้มันบ้าจี้ตามนะก็บ้าแล้วล่ะ คนมานะครับบอกว่า น่าจะใกล้ บ้าแล้วล่ะ คนมานะครับบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าถ้างั้นน่ะคงจะต้องไปตรวจสอบทั่วประเทศไทยนะ พระธรรมขึ้นสมองเหรอนะต่อสองร้อย คนมานะครับบอกว่า เขาบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าไปว่าคนเมานะนี่ละของจริงเลยล่ะบ้าชนิดแบบไม่รู้จะรักษาหายไหมน่ะ หน้าตาจะไม่เป็นผู้เป็นคนอยู่ละดิ้นรนไฟสุมซวงคนแบบนี้น่าสงสารมากค่ะเพราะเขาเป็นทุกข์ไม่มีความสุขเลยค่ะคนมานะครับบอกว่าไอ้ตอมันริษยาอิจฉาเก็บอาการไม่อยู่ไม่นานเกินรอมันต้องบ้าตายเพราะโรคอิจฉาคนมานะครับบอกว่าคนบาปหนักเลยนะตอ คนมานะครับบอกว่าความอิจฉาไม่ปราณีใคร คนต่อมานะครับบอกว่าไม่ต้องให้มันมาเสือกหรอกนะแนะนำ ไปนะบอกป่าไม้มาเลยถ้ามันจริงนะไอ้ตอ ต้องมากราบตีนขอโทษลุงนะ คนต่อมานะครับบอกว่าโอ้ยนอ ตอบอกให้กินยาระงับประสาทแล้วนี่มันหยิบยากินผิดเม็ดทุกวันน่ะกรรมล้วนๆคนต่อมานะครับบอกว่าไม้ลอยน้ำมานะคะไม่ได้ไปตัดในป่าสงวนวงเล็บอีหยังวะ คนต่อมานะครับบอกว่าไปหมดละสมองสมองน่ะเส้นเลือดสมองตีบชัวนะเพราะความดีวิ่งผ่านเข้าไปในสมองไม่ได้เลยน่ะสมองเขามีแต่ของเสีย
ความคืบหน้าล่าสุดคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวโดยมีเนื้อความดังนี้ แฮชแท็ก แม่น้องชมพู่กับน้าตอจ๋าฮ่าฮ่าฮ่า ข้าวสั่งไปสีที่อ่างทองไม่ใช่หรอครับ ผู้จัดการสั่งแถมให้สามกิโล ให้แจกชาวบ้านกกอกด้วยนะครับไม่ใช่ว่าผู้การที่ไหนหรอกฮ่าฮ่าฮ่าผู้จัดการเป็นคนเซ็นให้ข้าว ออกมาจากบริษัท ข้าวมันส่งไปสีที่อ่างทองมามันราคาถูกเขาไล่ส่ง ทีละบ้าน แล้วก็ ให้ฝากทางแม่น้องชมพู่มาแจกชาวบ้านต่ออีกด้วยนะครับ มึงเอาชื่อผู้จัดการมาโพสต์เลยเหรอ ไม่เซ็นเซอร์ไว้นะระวังเขาฟ้องนะผู้จัดการในรายชื่อคือ ลูกเจ้าของโรงสีข้าว ไม่มีใครรวยมาแจกเอาข้าวให้ไปสีที่โรงสีข้าวอ่างทอง และเขาน่ะ แถม เพื่อให้มาแจกชาวบ้านด้วยนะอย่าลืม คนที่เซ็นตรงผู้ช่างน่ะคือผู้จัดการ ลูกโรงสีข้าวโป๊ะแตกตรงที่เขาเป็นเพื่อนกับพี่คนที่รู้จักกูด้วยฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นนะครับโดยคุณจักรีมาคอมเมนต์ไว้ว่า อย่าลืมนะครับ เอาไปแจกชาวบ้านด้วยนะ ที่ผู้จัดการแกแถมมาให้น่ะเขาส่งไปสีนะครับทำเป็นทุกปีเพราะที่นี่หมู่บ้านทางนี้ นำไปสีราคาถูก มึงเอาชื่อผู้จัดการมาโพสต์เลยเหรอไม่เซ็นเซอร์ไว้น่ะระวังเขาฟ้องนะครับผู้จัดการในรายชื่อคือลูกชายเจ้าของโรงสีข้าว ไม่มีใครน่ะรวยมาแจกเอาข้าวไปสีที่โรงสีข้าวอ่างทองและเขาน่ะแถมเพื่อให้มาแจกชาวบ้านอย่าลืมนะ ไม่เกี่ยวกับผม ที่ผมโพสต์ว่ามีบิ๊กเซอร์ไพรส์นะครับอันนี้ผมโพสต์ล่าสุด เขาเรียกโป๊ะแตก คนละประเด็นกัน อย่าลืมแบ่งไปแจกชาวบ้านด้วยนะ ผู้จัดการแกแถมมาด้วยนะฮ่าฮ่าฮ่าเรามาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตนะครับคนแรกบอกว่า เจอผู้รู้จริงเข้าไปน่ะหน้าแตกหมอไม่รับเย็บแล้วไงล่ะไอ้เหลี่ยม หน้าหม้ออีเขียว ทวิตตี้ ใบยี่ลา ขอบคุณนักสืบชั้นยอดน้องจักรีจ้าให้ความกระจ่างแจ้งไอ้เหลี่ยมอีเขียวสตรอเบอรี่มโนเก่งทุกรอบนะฮ่าฮ่าฮ่าหาความจริงไม่ได้สักรอบช่างหน้าอัปยศอดสูนะ ไอ้เหลี่ยมหน้าหม้ออีเขียวทวิตตี้ใบยี่ราหารากคนมานะครับบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าก็พลาดมากนะ ชื่อโรงสีก็มา ตามไม่ยากนะน้องจักรีเร็วมากคนมานะครับบอกว่าเรื่องจริงทำไมถึงกล้าทำแบบนี้ คนมานะครับบอกว่าอันนี้คืออะไรอะโรงสีข้าว แถวบ้านป้านะ โพทองเนี่ย น้องแม่ไก่อะห่างจากบ้านป้าไม่ไกลคนมานะครับบอกว่า บอกแล้วว่าใจร่มๆอย่าด่วนสรุป เดี๋ยวมันจะเหมือนรถทัวร์ เอฟ ซี น่ะที่ไปจอดหน้าบ้านนั่นแหละ ต้องตั้งสตินะ ว่าอะไรของใครเป็นของใครอีอี น่าจะได้เรียบเนียนกว่านี้คนมานะครับบอกว่าแล้วมันกล้าลงว่า จุดจุดจุดโอ้ยเนาะ กูเล่นซะใหญ่เลยนึกแล้วนิดนึงนะ ก็เอาบักหัวดอฮ่าฮ่าฮ่าคนมานะครับบอกว่า ไหนว่าคนที่เป็นตำรวจให้มา คนมานะครับบอกว่า เก่งมากน้องจักรีความคืบหน้าล่าสุดลุงพลบอกว่าพระครูโสพลขันติพลากรหรืออาจารย์แจ๋วเจ้าอาวาสวัดถ้ำพระผาป่องและเจ้าคณะตำบลกกตูมเป็นผู้เสนอพระพุทธพระนาคาให้กับตนเพื่อนำมาประดิษฐานที่ลานข้างบ้านของตนเพื่อให้ชาวบ้านและผู้ที่ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้สักการะบูชาทั้งนี้พระอาจารย์แจ๋วได้เสนอพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งให้กับตนแต่ตนได้ปฏิเสธไปเพราะตนเห็นว่าพระพุทธพระนาคาเป็นพระพุทธรูปองค์แรกที่พระอาจารย์แจ๋วตั้งใจเสนอให้ไม่เกี่ยวกับว่าพระพุทธพระนาคาเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรก ในวันนี้ตนรู้สึกอิ่มเอมใจและรู้สึก ได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีแห่ซึ่งขณะที่ขบวนแห่เดินทางมาผ่านหน้าบ้านของตาชาญคุณอุ๊บวิริยะก็ได้โปรยทานเข้าไปภายในบ้านถือว่าเป็นการแบ่งบุญต่อกันซึ่งตนไม่ได้เชิญใครให้เข้ามาร่วมงานเป็นการส่วนตัวเนื่องจากเป็นงานบุญที่บอกต่อปากต่อปาก ใครอยากจะมาร่วมงานบุญก็ยินดี ส่วนการเชิญครอบครัวของตาชาญมาร่วมงานบุญในวันนี้ ตนยกให้เป็นการตัดสินใจของป้าแต๋น เนื่องจากป้าแต๋นน่าจะไตร่ตรองไว้แล้วว่า หากเชิญใครมาแล้วจะเกิดปัญหาหรือการกระแสดราม่าตามมาหรือไม่ แต่ตนเชื่อว่าหากทุกคนทุกฝ่ายเปิดใจทุกอย่างจะดีขึ้น และในวันที่ เจ็ด ธันวาคม หกสาม ผู้ที่มีโชคจากแม่ตะเคียนโสระพีได้รับเงินไปจำนวนเฉียดล้านบาทก็ได้ว่าจ้างคุณจินตลาภูลลาภมาร้องเพลง ซึ่งตนน่าจะต้องขึ้นมาร่วมแสดงด้วย ยังมีคนได้โชคกลับไปในวันหยุด คนก็จะยิ่งเดินทางมาสักการะ ปู่ยศวรรณนาคากับแม่ตะเคียนโสระพีจำนวนมาก จากนั้นในช่วงเย็นตั้งแต่ สิบหกนาฬิกา ลุงพลก็ได้นิมนต์ พระมาสวดพุทธมนต์ให้แก่ พุทธสถานข้างบ้านลุงพล นอกจากนี้ในช่วงค่ำจะมีการจัดฉายหนังกลางแปลงเกี่ยวกับ ประวัติถ้ำพระผาป่อง และ เอ็ม วี เพลงใหม่ของลุงพล สิ่งเดียวที่อ้ายขอให้ชาวบ้านได้รับชมอีกด้วย